เอาไปเอาอยู่ทุ่งนาเมื่อวานนี่ เอาอยู่สวนเมื่อวาน แม่น พักนี่นะ
แม่นแหละ เมื่อวานเขาอีแม่ไปเก็บ
ไปเบิ่งข้างนั้นเราลองทักทายเบิ่งว่าเขาเจ้าสิฮู้ภาษา ลาวบ่
เติมยอกแน่ก้นน้ำอมมาใต้อำเบือนลากเอมกุนกรา
สบายดีตอนเช้าทุกๆคนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของมิตู ตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้าๆเลย เราก็ตื่นสายปกติเนาะ <laughs> ประมาณ 6-7 โมง แล้วก็เมื่อวานนี้บักส้มเฮ็ดเวียกเขาอีกเทื่อนึงเนาะ ก็พอเปลี่ยนเนาะอย่างเมื่อวานเราซื้อของปลอมแล้วเราบ่ได้เปลี่ยน ก็เลยเหี่ยวอีกเดี๋ยวจังหน่อยสิ่งที่เข้าไป บดมาอีกเนาะเมื่อวานนี้เนาะ เรามาแต่ตอนกลางคืนเหี่ยวก่อนกลางคืน เป็นจั่งใดน้องหวายนอนหลับดีอยู่วะ
หลับดี แล้วก็ หนาว ม่วนม่วนม่วนข้อยน่ะหนาวแรง นอนม่วนอยู่
นี่ไปเบิ่งเนาะตอนนี้มีตู้เฮ็ดหยังตอนเช้านี่
แล้วก็ อ้ายเป็นตู้นอนค้างข้อยแท้จริงแล้วมันเป็นรีบ
นี่ อันนี้คอเป็ดคอไก่ ของมีตู้เนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆ เอาไปเอาอยู่ทุ่งนาเมื่อวานนี่
อะไร
เอาอยู่สวนเมื่อวาน
อันนี้เหรอ
แม่น
อะไร
พักนี่นะ
แม่นแหละ <laughs> เมื่อวานเขาอีแม่ไปเก็บ ตอนเดี๋ยวก็เอามา
เกลือแต่อันนี้เนาะบ่ได้เกลือห้ำเนาะ จากเป็ดจากไก่ละเดี๋ยวนี้ เงินก็เป็นประมาณนี้เนาะเงินมีตู้ ในช่วงเช้าๆนี่เขาเจ้าก็ได้เกี่ยมตัวออกไปละส่วนหลายสิมีรถอันนี้เด้อทุกคนเด้อ ทุกๆคันเป็นทุกแต่ละคันแต่ละคันของแต่ละเฮือนเพราะว่าอยู่พี่เขาเจ้านิยมเฮ็ด สวนอ้อยแล้วก็เขาเจ้าตื่นแต่เช้า ไปตัดอ้อยแล้วก็แม่มีตู้ก็ได้ไปละ
เรือนหลังนั้นคัก
เนาะเพราะว่าเขาเห็นแต่ทำอีเท่าก็อยากมาเลยละบ่นี่นี่ บรรยากาศมันคักดี นี่เงินแต่ละคน อยู่นี่สิเป็นชนเผ่าอาคา 100% เลยทุกคนเลยอยู่นี่เด้อบ่มีแบบผสมเลย บ่ฮู้เลยว่าเขาสิเข้าใจภาษาเฮาหลายน้อยส่ำใด ตามห้องตามซอยก็สิเป็นประมาณนี้ รถอันนี้ค่อนข้างว่าหลายเลย บรรยากาศเช้าๆแล้วนี่ บริเวณข้างๆเฮือนที่มันบ่เพียงเขาเจ้าก็สิเป็นกันเจือนอันนี้เนาะ แล้วก็เอาขี้ดินเข้าไปแล้วก็ไปถมแล้วก็ปลูกเฮือน เฮือนส่วนหลายก็สิเป็นเฮือนไม้เนาะ ก็อยู่นี่ก็ค่อนข้างว่ายังเป็นแบบโลโก้โลโก้อยู่ ใช้พื้นที่แบบนี้เอา มันใดที่มันบ่เพียงก็ปรับดินเอา เพื่อให้ได้ดินแคมทาง นี่ ประมาณเนาะ แต่ว่าเราตื่นมาซ้ำนี่บ่ได้ทันเขาเจ้าเด้อทุกคน เดี๋ยวนี้เขาเจ้าได้ตื่นไปหัวไปสวนเขาเจ้าหมดละ กะคันว่าผู้ใดที่ว่าบ่ได้ไปเข้าโรงเรียนเป็นโรงเรียนของคนลาวนี่กะ เขาเจ้ากะสิเว้าภาษาลาวบ่ได้เลยเนาะ คือแม่ของมีตู้นี่เว้าบ่ได้เลย นี่ทางนี้ เฮือน เฮ็ดซอยน้อยๆเข้าไป เป็นเฮือนแบบสองชั้นเนาะ เฮือนมีตู้ก็คือกัน เป็นเฮือนสองชั้นเป็นเฮือนไม้ แต่ก็อบอุ่นดีเนาะเมื่อคืนนี้ นอนยัดย้อนประมาณ ทางในหันประมาณบวกเข้าไปเป็น7คนแล้วก็มีน้องชายของมีตู้นอนอยู่ทางข้างของเฮือนหันอีก เขาเจ้านอนอยู่หัน2คนน่าจะเป็นน้องหมู่ของน้องมีตู้แล้วก็หมู่น้องมีตู้เป็นผู้ชายเนาะ เขาเจ้าไปเล่นมาเขาก็บ่เห็น อยู่เทิงพี่ นี่เขาเจ้าก็สิมาดังไฟฟิง แล้วก็ <laughs> สิเห็นเฮือนบางหลังสิมีควันออกเท่านี้ เพราะว่าเขาเจ้าคั่วกินเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างเลาะเนาะหมู่บ้านของมิตูว่าสิเป็นจั่งใด รถอันนี้น่ะหลายหลายทุกคนเลย เขาก็อยากได้จักคันเว้ย <laughs> เอาไว้ไปขี่บุก ส่วนหลายอยู่พี่เขาเจ้าสิขี่รถแต่รถอันนี้อย่างเดียวเลย บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดแต่ก็บุกดีเดะ นี่ เขาเจ้ากำลังสิไป ไปสวน อาจจะเป็นสวนอ้อย เห็นบอกมันเท่ดีนะ <laughs> รถอันนี้ <laughs> สบายดี <laughs> อยากเว้าต่ออยู่ ยานมันบ่เข้าใจเฮา นี่ ยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่ทุกคน คันว่าใครอยากมาเที่ยวมาชมกะมาได้เลย เพราะว่าอยู่นี่อยู่บ้านของมิตูนี่ห่างจากตัวเมืองประมาณ6กิโลเนาะ จึงสิฮอด เที่ยวไปเที่ยวมาคือบ้านของอูแหละ อูก็ห่างจากตัวบ้านประมาณ6กิโล แต่ว่าบ้านของอูเป็นทางดี แต่แบบอันนี้สิเป็นทางมรโคคักหน่อยนึง ส่วนสิฮอดตัวบ้าน นี่ หมู่บ้านก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ก็คักดีเลยทุกคน มาย่างเอาบรรยากาศในตอนเช้าๆ แต่ว่าคันเช้าก็นี่ก็คือสิดี น่าจะเป็นช่วงเช้ากับช่วงแลงเนาะสิคือคืน ว่าเขาเจ้าเกี่ยมโตไปเฮ็ดสวนอ้อยหมด <laughs> สบายดี <laughs> ไปเบิ่งข้างนั้นเนาะลองทักทายเบิ่งว่าเขาเจ้าสิฮู้ภาษาลาวบ่สบายดี <laughs> ได้จะผิงไฟในช่วงเช้าเนาะ หนาวเนาะพี่เนาะ
หนาว
บ่ได้เอาแกนข้าวมาหยังมาจี้นำมา <laughs> คือสิบ่เข้าใจ
我从。
บอกทุกคนเขาเจ้าบ่เข้าใจภาษาเฮาปานใด เฮาเลยบ่กล้าล้มนำเขา นี่ด้านหลังนี้ก็จะเป็นแบบ อันเก่าๆแต่ว่า สิพาย่างไปเบิ่งนี่เนาะ เฮือนก็จะสิเป็นเฮือนมีซานแล้วก็ หยังแต่ว่า ตู้เพิ่นเขาเจ้าสิเอาผ้าโพกหัวนะ <laughs> ตัวสิพาทุกคนไปเบิ่งกันตลอดเนาะไปเบิ่งกับ หมู่บ้าน เพราะว่าเสน่ห์ของแต่ละหมู่บ้านก็แตกต่างกันนะ เลยแบบว่าอยากสนับสนุนอยาก ถ่ายทุกคนได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดแหน่ มีตู้ตื่นมากะไปขอกินเนาะเฮากะตื่นสวย <laughs> ก็บ่ฮู้คือกันว่ามีตู้สิพาเฮาไปไสมื้อนี้ เพราะว่าเราเองก็ยังบ่ฮู้แล้วว่า แต่ว่าอันนี้เฮามาพาทุกคนมาเบิ่งบ้านเนาะว่าเป็นจั่งใด ทางเทิงหั้นสิเป็นสวนของสวนไม้สักมันเนาะอยู่เทิงภูหั้น ทุกคนสิเห็นเป็นขาวๆโดนๆเทิงหั้น เป็น ป่าไม้เป็นไม้สักหมด อันนี้ไม้หยังว่า บ่ฮู้เนาะเขาเจ้าเอามาเฮ็ดฟืน หลายอยู่เดะ โอ้โห หลายชั้นหลายห้องเนาะ นี่ทางนั้นก็สิเป็น ไร่อ้อยหรือว่าสวนอ้อยทั้งหมดเลย แต่ว่าอยู่นี่บ้านเขาเจ้าการระบายน้ำยัง บ่ทันดีปานใดเนาะ เรือนหลังนี้งามเลย แถมได้มาตรฐานอีก แต่ว่าการมุงเขาเจ้าเป็นการมุงกระเบื้อง ก็เลยมั่นคง แล้วก็หนาแน่น น่าจะเอาไปเดินกีฬาเนาะอันนี้เนาะ เอาไปแข่งขัน <laughs> ทางนี้ก็เป็นสวนอ้อยเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าเป็นจังไดตอนเฮาขี่รถเข้ามาเฮาก็บ่ได้ถ่ายไปได้เนาะเพราะว่าทางเข้ามาสิเป็นสวนอ้อยจำนวนหลายเลยทุกคน กว้างกว้างกว้างอย่างสุดสายตาสวนอ้อยนะ แต่ว่าทางนี้คือสิตัดไปไหนละ เวลาเขาเจ้าตัดมาเขาเจ้าก็ สิเอาไปเฮ็ดใหม่เนาะ ประมาณนี้ สวนอ้อยเขาเจ้าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าช่วงหน้าเขาเจ้าสิเฮ็ดบ่แต่ว่าได้ยินจากมีตู้เว้าเนาะเมื่อวานนี้ ว่าหลังจาก เขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ดนาปานใดส่วนหลายรายได้ที่เขาเจ้านี่หลักๆแม่นสวนอ้อย เพราะว่ามันติดกับชายแดน น่าจะเป็นชายแดนเวียดเนาะเฮ็ดมาแล้วก็ ขนส่งไปพุ่น ขนส่งออกไปชายแดนพุ่นมันก็สะดวกสบายเนาะเพราะว่าการขนส่งก็บ่ยากเขาเจ้าเลยเลือกสถานที่นี้มาเฮ็ดเป็นสวนอ้อย หมู่บ้านก็มีรายได้มีเงิน นำกับสวนอ้อยหั่น ทางก็สิเป็นหอมน้อยๆประมาณนี้เข้าไป กองล่างนี่ก็สิเป็นฟืนบ่เนาะ นี่ <laughs> คันแลนก็ได้มีเสียงประมาณนี้แหละเครื่องคลังเครื่องคลังเพราะว่าเป็นเฮือนไม้ นี่ทางขึ้น อึ๊บ อิส สบายดี ส่วนหลายผู้เฒ่าเขาเจ้าสิเอามักเอาผ้าโพกหัวเนาะก่อนสิออกไปเฮ็ดเวียก นี่ไม้ตอกเอาไว้ไปมัดอ้อย เฮือนมีตู้ก็คือกันบักหลายๆไม้ตอก ไว้ไปมัดอ้อย อยากฮู้ขนาดนั้นแล้วนี่ จะแม่นเขาขี่หลายเอาแถวว่า <laughs> เอาไว้ไปออกทริปคือสิม่วน คักดิ เห็นว่ารถแดงๆนี่เขาเจ้าสิมีแบบเงินละลังเงินละลัง เวลาเขาขายได้เขาก็สิมีรายได้มาแล้วก็เขาเจ้าก็สิซื้อคันหนึ่ง เพื่อมาแบบให้มันสะดวกสบายเนาะ นี่ทางนั้นก็ได้ หมู่บ้านของมิตู้ก็ มีหลายเส้นอยู่เลยอันนี้เขาลัดมาเลย ลัดมาแถวกลางๆเลย เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างไปทางหลังเขาเนาะ ว่าเป็นยังไงโอ้ทางนี้บรรยากาศกำลังงามเลย แต่ว่าสิย้อนแสงบ่ย้อนเนาะ คันเรา กดขึ้นสูงนี่ เพราะว่าเราก็มีบทเรียนเนาะเขาเจ้าบอกว่ามันย้อนแสงตลอด บางทีก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะเวลา คือเราไปบ้านแทนคำมัน กล้องมันหมุนไปทางตะเวนแต่ว่า เราหมุนออกทางข้างมันก็บ่เห็นหยังเลย เห็นแต่คลองน้ำเราก็เลยได้หมุนจำเป็นต้องหมุนทางนั้นเพราะว่าให้มันเห็นตัวแม่ป้าเพิ่น ปลูกผักปลูกมีเนาะ เครื่องนุ่งเขาเจ้าก็สิห้อยเต็มประมาณนี้แหละ อันนี้ก็สิเป็นน้ำที่ว่าน่าจะอาศัยรวมได้ น่าจะเป็นโครงการช่วยเหลือ เพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้าสิมักเฮ็ดอันนี้ให้ เฮ็ดน้ำก๊อกช่วยเหลือให้ <laughs> นี่ประมาณนี้ น้ำนี่น่าจะมาตามภูคุณ ไม้เขาเจ้าค่อนข้างว่าหลายเลยทุกคนเลย พูดนะ บ่ฮู้ว่าไม้หยัง <laughs> แม่เฒ่ากำลังเอาหลาน สบายดีแม่เฒ่า หนาวบ่
เออ
หึบ่เข้าใจภาษาลาว <laughs> หนาวเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเนาะ
เน่าเน่าแหละ
หนาวเนาะ <laughs> เดี๋ยวเป็นส่วนใหญ่เนาะที่เขาเจ้าบ่ฮู้ภาษาเรา คันทุกบางคนที่ว่ามันเป็นแบบเด็กน้อยรุ่นใหม่นะเขาเจ้าสิฮู้ภาษาเนาะ คือเขามีตู้เขาน้องมีตู้อย่างประมาณนี้นะ เด็กน้อยนี่ก็อาจจะฮู้ ยังอาจจะอยู่เลย นี่ ประมาณนี้ เมื่อกี้เราลัดลงนี่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นถนนหลัก แต่ละเช้าๆเขาเจ้าก็สิมาซุมนุมกันแล้วก็มาล้มกัน เป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งภาพมุมสูงนำกันว่าสิเป็นจั่งใด แต่ก่อนอื่นหมดสิพาทุกคนย่างเลาะแถวนี้ก่อน เลาะบริเวณตัวเมืองตัวบ้านนิดนึงแล้วก็จึงสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันว่าเป็นจั่งใด นี่ทางนั้นก็สิเป็นทางขึ้นไปอีก เบิ่งขั้นใดเขาเจ้า นี่ประมาณนี้เด้อ นี่ อึบ อึบ กระสันอยู่เนาะ ฮึบ นี่ อันนี้ก็สิเป็นน้ำเขาเจ้าอีก ส่วนหลายเป็นโครงการช่วยเหลือเนาะ น้ำประเภทนี้ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเขาเจ้า อยู่เทิงนี้น่าจะเห็นวิวงามๆเนาะ เอาสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกัน นี่ฟิงไฟเลย ผักเทียมผักบัวก็มีเด้อทุกคนเด้อเขาเจ้าปลูกนี่ อันนี้ก็เป็นอีกห้องนึงเนาะ คืออันนั้นเลย รถเรียบร้อยนี่สิกวมรวมประมาณ 30% แหละ 70% แม่นรถอันนี้หมด มันน่าจะสะดวกสบายเนาะ เขาเจ้าเลยมาขี่ นี่รถอันนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะที่ว่ายังบ่มีนักเรียนเขาเจ้าไปเรียนหนังสือเทื่อ แม่ครูสาวครูมีตู้ก็เลยยังบ่ได้ไปสอนเนาะก็เลยมีเวลาพาเฮาอยู่เรือนก่อนแล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ฮอดวันพฤหัสวันศุกร์พุ่นเนาะอยู่ฮอดพุ่นแล้วก็สิพาทุกคนไปหาเที่ยวหาไอ้คำศรีหน่อยที่อยู่ใน <laughs> อยู่บ่อแก้วเนาะเพิ่นสิอยู่ในป่าตลอดไอ้คำศรีซองอาคาน้อยเนาะนี่ทางนี้ก็สิจงแบบเขาส่วนหลายเขาจะสิจงพื้นที่เล็กๆน้อยๆปลูกผักนะแล้วก็บางทีก็เลี้ยงไก่เขาเจ้าก็สิปล่อยไปเลยปล่อยไปบ่ฮู้ก็เจ้าก็แจ๊กเขานี่แหละมันก็กินเข้ามากินแล้วมันหาสิกลับมาเองอ๋อมันยังบ่ฮอดเฮือนมีตู้เนาะเมื่อกี้มันคนละเส้นทางเนาะสิเป็นประมาณนี้ทุกคนห้อมน้อยๆ <laughs> ตะเวนกำลังขึ้นอ่ะโอ้มีอันนั้นนำเด้อวิทยุกระจายเสียงห้องบรรยากาศบ้านๆเนาะเราพาทุกคนมาเบิ่งนำกันว่าเป็นจั่งใดนี่เฮาฮอดกันมีตู้อาคาเกอร์เฮ้ยอาคายามิอันนั้นมีโตะอันนั้นนะ <laughs> ชื่อเขาเจ้าสิคล้ายๆกันเนาะชื่อของชนเผ่าอาคาเนาะเขาเจ้าสิมักขึ้นต้นด้วยคำว่ามิสำหรับผู้หญิงอาคาคันว่ามันไผที่ขึ้นต้นด้วยมิแสดงว่าคนฮักหลายแล้วก็แพงหลายอย่างประมาณนี้เนาะสบายดี <laughs> เจ้าอันนั้นตัวเจ้าเป็นอันน้องชายอันของมีตู้ตัวเจ้าเป็นน้องชายมีตู้วะหรือว่าหมู่น้องชายเหรอหมู่ของน้องชายเนาะ <laughs> เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งทางรูปนี้อีกหน่อยนึงเป็นจั่งใดเดี๋ยวสุภาพไปเบิ่งมีตู้ก็จะเนาะเขาเจ้าคอยยังกินในมื้อนี้มีตู้กับน้องมีตู้ลาดเลาะมาแล้วก็มาเจอนี่อีกคือเก่า <laughs> เฮ็ดหยังกิน
แกงผัก
แกงผัก
แกงผักคั่วซีนคั่วผักคือลูกดีขนาด
ไม่หยังวะเห็นเมื่อกี้ย่างไปฟื้นฟ้าโถไปตาไปเฮ็ดเสาเฮือนขนาดก็ใหญ่เขาเจ้ามาเฮ็ดฟื้น <laughs> น้องไปไสละ
ไปห้องน้ำ
อ๋อเฮือนครัวคันว่าเป็นอันนี้มักสิแยกลงมาลุมพี่เนาะ
อืม
ສົ້ມເຮົາ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນທາງໄປທາງລຸ່ມພຸ້ນເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ຍ່າງໄປເທື່ອເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ມື້ໜ້າເຮົາມີໂອກາດດີໆ ເຮົາຈຶ່ງຊິຍ່າງລົງໄປແຕ່ຕົ້ນພຸ້ນລະ ຊິຂຶ້ນມາໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງນຳກັນວ່າເປັນຈັ່ງໃດ. ດຽວນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງບັນຍາກາດມຸມສູງນຳກັນເນາະ ວ່າຊິງາມສ່ຳໃດ ເພາະວ່າຕາມທີ່ເຮົາເບິ່ງນີ້ງາມໆ ທຸກຄົນໃນມື້ນີ້. ມີແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ມີແຕ່ວ່າທຸກຄົນ ມີແຕ່ວ່າໃຜມັກກະຢ່າລືມຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດີ້. ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າມາຮັບຊົມ ແລ້ວກໍມາຄອມເມັນເນາະ. ດຽວເຮົາຊິເອົາພາບມຸມສູງງາມໆໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍ.
ຝາກສຽງເຕີມຍົວທົ່ວຢືມມອນ ອັນກ່ອນກຳໝູອີທົ່ວຢືມແຂວງ ເມື່ອແຮງຍ່ອຍຫຳຍັງດີແນ່. รงอมมองเรียงเล่าอากาแฮมออรตายลาสอกาตรเลย เด่นเปยออรยอเด่นคา สราแฮมรางลำดังแฮมเปลดองอุรเกเนออรตายเด่นเบอ สรเองบาสรเมือมลุน เบือนบืบแล้วก็นึมอมมาปากมองมอนยีตายีจูปาล เดืองแฮมโอยบาแตงแนว อำเกยลงก้นนึมอมลาจูสางจูสาบรอมบาเอแฮม อันตรเนมก้นโรคเหมือนตาย ฮรลอเติมจีครอสรลายจีกายดีแล้วแฮมแก้วกุนกรา สัญญาอากีหากแม่น เสียงแคนโอจีครอกัน.